หนังสือเสียงเรื่องเชอร์ล็อกโฮล์มส์ลำดับสามตอนหมาผลาญตระกูล เขียนโดย เซอร์อาเธอร์โคแนนดอย แก้ไขเพิ่มเติมจากสำนวนแปลของอสายสุวรรณ จาก Sherlock Holmes The Hound of the Baskervilles สำนักพิมพ์แพรวสำนักพิมพ์ อ่านโดยกันพลสงคราม สงวนลิขสิทธิ์โดยบริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชน เชอร์ล็อกโฮล์มส์ ตอนหมาผลาญตระกูล The Hound of the Baskervilles บทที่หนึ่ง มิสเตอร์เชอร์ล็อกโฮล์มส์ ข้าพเจ้าหัวเราะอย่างไม่เชื่อถือ เมื่อเชอร์ล็อกโฮล์มส์เอนหลังลงพิงเก้าอี้ยาวพลางพ่นควันบุหรี่เป็นวงเล็กๆลอยขึ้นสู่เพดาน สำหรับข้อหลังกันไม่มีทางจะสอบแกหรอก ข้าพเจ้าพูด แต่อย่างน้อยที่สุดมันก็ไม่ยากที่จะค้นข้อจำเพาะเจาะจงถึงอายุอานามและความเป็นไปในอาชีพของคนคนนี้สักสองสามข้อ ข้าพเจ้าหยิบสมุดทะเบียนทางการแพทย์จากหิ้งเล็กของข้าพเจ้าลงมาพลิกดูชื่อ มีผู้ใช้ชื่อสกุลมอร์ติเมอร์อยู่หลายคน แต่มีคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นแขกของเราได้ ข้าพเจ้าอ่านประวัติของเขาดังๆว่า มอร์ติเมอร์เจมส์ เอ็ม อาร์ ซี เอส ย่อจาก Member of Royal College of Surgeons สมาชิกราชวิทยาลัยศัลยแพทย์ หรือสรวส กริมเพน ดาร์ตมัวร์ เดวอน เป็นศัลยแพทย์ผู้ช่วย ณ โรงพยาบาลชาริงครอส ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ได้รางวัลแจ็คสัน แผนกพยาธิวิทยาเปรียบเทียบ ด้วยบทนิพนธ์ชื่อ โรคถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือ เป็นสมาชิกสื่อสารสมาคมพยาธิวิทยาสวีเดน ผู้แต่งเรื่อง ความวิตถารบางประการของโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมเว้นชั่วคน ในวารสารลานเซ็ต หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เราก้าวหน้าหรือ วารสาร Journal of Psychology มีนาคม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม แพทย์ประจำตำบลแขวงกริมเพน ทอสลีย์ และไฮบาโร ไม่เห็นระบุถึงชมรมล่าสัตว์ที่นั่นเลยนะ วัตสัน โฮมส์พูดเย้าพร้อมกับยิ้มอย่างยียวน แต่เป็นหมอบ้านนอกจริงตามที่แกตั้งข้อสังเกตไว้แยบคายมาก กันคิดว่ากันได้รับการยืนยันในข้ออนุมานของกันพอสมควรเทียวละ ว่าถึงคำคุณศัพท์ ถ้ากันจะไม่ผิด กันได้พูดว่าใจดี ไม่มีความทะเยอทะยานและใจลอย ตามที่กันเคยประสบพบเห็นมาก็มีแต่คนใจดีเท่านั้นแหละในโลกนี้ที่จะได้รับของเครื่องประกาศมิตรสัมพันธ์ คนที่ไม่มีความทะเยอทะยานเท่านั้นแหละที่จะสละความมีหน้ามีตาในกรุงลอนดอนออกไปหากินในชนบท และคนใจลอยเท่านั้นที่ทิ้งไม้ถือของเขาไว้แต่ไม่ยักทิ้งนามบัตรภายหลังที่อุตส่าห์คอยแกอยู่ตั้งชั่วโมงอย่างนี้นะ แล้วก็หมาเล่า หมาติดนิสัยคาบไม้ถือตามหลังนาย โดยที่เป็นไม้หนักมันจึงคาบตรงกลางไม้เสียแน่น จนรอยฟันของมันปรากฏให้เห็นชัดเจน ขากรรไกรหมาซึ่งแสดงอยู่ที่ระยะห่างระหว่างรอยฟันเหล่านี้กว้างเกินกว่าที่จะเป็นหมาพันธุ์เทอเรีย แต่ก็ไม่กว้างพอที่จะเป็นพันธุ์มาสติฟ มันอาจเป็น ถูกละ พุทโธ มันเป็นหมาพันธุ์สแปเนียลขนปุกปุยนั่นเอง ในขณะที่พูดเขาได้ลุกขึ้น แล้วเดินไปหยุดที่ริมหน้าต่าง ในน้ำเสียงบอกความแน่ใจจนทำให้ข้าพเจ้าเงยหน้ามองด้วยความประหลาดใจทีเดียว แกแน่ใจในข้อนั้นได้ยังไงเพื่อนยาก ด้วยเหตุผลง่ายๆก็เพราะว่ากันเห็นตัวหมาเองอยู่บนบันไดประตูของเรานั่นแหละ และนั่นเป็นเสียงเจ้าของของมันดึงกระดิ่งไงล่ะ อย่าลุก กันขอละวัตสัน เขาเป็นสังฆญาติของแกโดยอาชีพ และการที่แกอยู่ด้วยอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับกัน ตอนนี้เป็นตอนเกี่ยวกับโชคเคราะห์น่าพึงเพลิดอยู่เทียววัตสัน ในเมื่อแกได้ยินเสียงฝีเท้าขึ้นบันไดเข้ามาสู่วงชีวิตของแก ทั้งที่แกก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายกันแน่ นี่น่ะหมอเจมส์มอร์ติเมอร์ผู้สันทัดทางวิทยาศาสตร์มีอะไรจะถามเชอร์ล็อกโฮล์มส์ผู้เชี่ยวชาญในอาชญากรรมหนอ เชิญ รูปโฉมนมพันแขกของเรายังความประหลาดใจให้เกิดแก่ข้าพเจ้าทีเดียว เพราะว่าข้าพเจ้าได้คาดหมายไว้แล้วว่าเขาเป็นหมอบ้านนอกตามแบบ แต่ที่แท้เขากลับเป็นคนผอมสูงมาก จมูกยาวดังจะงอยปากนกยื่นออกมาในระหว่างตาสีเทาคมซึ่งอยู่ชิดกันมากและเป็นประกายแจ่มอยู่เบื้องหลังแว่นตากรอบทอง เขาสวมเครื่องแต่งกายตามอาชีพ แต่ติดจะปอนเพราะว่าเสื้อฟร็อกของเขานั้นขมุกขมอมทั้งขอบขากางเกงก็ขาดลุ่ย ทั้งที่ยังหนุ่มหลังอันยาวของเขาก็คุ้มไปแล้ว เขาเดินหัวซุนลักษณะท่าทางทั่วๆไปบอกความมีอารมณ์ดี เมื่อเขาเดินเข้ามานั้น ในตาของเขามองไปเห็นไม้ถือในมือโฮมส์เข้า เขาถึงแก่แล่นเข้าไปพร้อมทั้งอุทานออกมาด้วยความยินดี ผมดีใจมากเหลือเกิน เขาพูด ผมไม่แน่ใจว่าได้ทิ้งมันไว้ที่นี่หรือที่สำนักงานท่าเรือ ผมไม่อยากให้ไม้ถืออันนี้สูญหายไปเลยทีเดียว ผมเข้าใจว่าเป็นของขวัญกระมังครับ โฮมส์พูด ถูกแล้วครับ จากโรงพยาบาลชาริงครอสใช่ไหมครับ จากเพื่อนคนหนึ่งหรือสองคนที่นั่น ในคราวสมรสของผม ช้าช้าแย่จริง โฮมส์พูดพลางสั่นศีรษะ หมอมอร์ติเมอร์กระพริบตาปริบๆ เห็นได้จากแว่นตาของเขาว่าออกจะงงๆ ทำไมถึงแย่ล่ะครับ ก็เพียงแต่ว่าคุณทำให้การอนุมานเล็กๆน้อยๆของเราถลายถลากไปเท่านั้นเอง คราวแต่งงานของคุณหรือ คุณว่า ถูกแล้วครับ ผมแต่งงาน และจึงลาออกจากโรงพยาบาล พร้อมกันกับความหวังทั้งมวลที่จะปฏิบัติหน้าที่รับหารือทีเดียว มันเป็นความจำเป็นที่ผมจะต้องดำเนินชีวิตครองเรือนของผมเอง นั่นปะไร นั่นปะไร ผลสุดท้ายเราก็ไม่ผิดมากนัก โฮมส์กล่าว ทีนี้หมอเจมส์ มอร์ติเมอร์ มิสเตอร์ครับ มิสเตอร์ เพียงแต่สรวสสามัญเท่านั้นแหละครับ แต่ก็เป็นผู้มีจิตใจสุขุมอยู่เท่าที่ปรากฏ เป็นผู้ขวนขวายในวิชาการนะครับ มิสเตอร์โฮมส์ เที่ยวเสาะแสวงความรู้เล็กๆน้อยๆตามชายมหาสมุทรของวิชาการ ที่ยังรู้กันไม่ทั่วถึงนั่นแหละครับ ผมเข้าใจว่าผมกำลังพูดอยู่กับมิสเตอร์เชอร์ล็อกโฮมส์และไม่ใช่ ถูกแล้ว หมอวัตสันเพื่อนของผมอยู่นั่น ยินดีครับที่ได้พบคุณหมอ ผมเคยได้ยินเขาเอ่ยชื่อคุณหมอคู่กันกับชื่อของเพื่อนคุณหมออยู่ คุณทำให้ผมสนใจมาก มิสเตอร์โฮมส์ ผมแทบไม่ได้คาดหมายเลยว่าจะได้เห็นกะโหลกศีรษะที่ยาว หรือความบริบูรณ์ของหน้าผากตรงเหนือกระบอกตาอย่างเด่นชัดถึงเพียงนี้ ขออนุญาตให้ผมเอามือคลำขม่อมของคุณดูหน่อยเห็นจะไม่ขัดข้องนะครับ รูปกะโหลกศีรษะจำลองของคุณนี่แหละ จะเป็นของประดับพิพิธภัณฑ์มานุษยวิทยาได้ทุกแห่งจนกว่าจะได้ของจริงไป ผมไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งยอหรอกนะครับ แต่ต้องขอสารภาพแล้วว่าผมอยากได้กะโหลกศีรษะของคุณเหลือเกิน เชอร์ล็อกโฮล์มส์โบกมือให้แขกแปลกประหลาดของเขานั่งเก้าอี้ ผมมองเห็นแล้วครับว่าคุณเป็นผู้กระตือรือร้นในแนวความคิดเห็นของคุณอย่างเดียวกับผมเหมือนกัน เขาพูด ผมสังเกตจากนิ้วชี้ของคุณ ว่าคุณมวนบุหรี่ของคุณสูบเอง เชิญสูบตามสบายเถอะไม่ต้องเกรงใจ ชายนั้นควักกระดาษกับยาเส้นออกมามวนด้วยความช่ำชองคล่องแคล่วอย่างประหลาด เขามีนิ้วมืออันเรียวยาวและกระดิกได้คล่องเหมือนหนวดแมลง โฮมส์นิ่งเงียบไป แต่การจับตามองดูออกจะพุ่งตรง แสดงให้ข้าพเจ้าเห็นความสนใจที่เขามีต่อแขกผู้น่าพิศวงของเรา ผมเข้าใจว่า เขาพูดขึ้นในที่สุด เห็นจะไม่ใช่ความมุ่งหมายที่จะตรวจกะโหลกศีรษะของผมเท่านั้นหรอกนะครับ ที่ทำให้คุณให้เกียรติแก่ผมในการที่มานี่เมื่อคืนนี้และในวันนี้อีก ไม่ใช่ครับไม่ใช่ แต่ผมยินดีที่ได้มีโอกาสทำเช่นนั้นด้วย ผมมาหาคุณมิสเตอร์โฮมส์ก็เพราะผมยอมรับว่าตัวผมเองไม่สันทัดทางปฏิบัติ กับเพราะว่ามีปัญหาพิสดารและสำคัญที่สุดอุบัติขึ้นให้ผมขบคิดอย่างกระทันหันเรื่องหนึ่ง โดยที่ผมยอมรับว่าคุณเป็นเอตทัคคะสูงสุดคนที่สองในยุโรป งั้นหรือครับ ผมขอถามสักหน่อยว่าใครได้รับเกียรติเป็นคนแรกไม่ทราบ โฮมส์ถามน้ำเสียงออกกระด้าง สำหรับผู้ที่มีจิตยึดมั่นในวิชาการอันสุขุม งานของมองซิเออร์แบติยองจะต้องมีภาษีอย่างแข็งแรงอยู่เสมอ ถ้างั้นคุณจะไปหารือเขาไม่ดีกว่าหรือ ผมว่าสำหรับผู้ที่มีจิตใจยึดมั่นในวิชาการอันสุขุมหรอกครับ แต่ในฐานะผู้สันทัดทางปฏิบัติ ใครๆก็ยอมรับนับถือกันอยู่ว่าคุณเป็นบุคคลผู้เดียว ผมเชื่อนะครับว่าผมไม่ได้จงใจ นิดหน่อยเท่านั้นเอง โฮมส์พูด ว่าแต่หมอมอร์ติเมอร์ ผมคิดว่าถ้าจะให้ดีแล้วก็ กรุณาอย่าให้มากหมอมากความ เล่าลักษณะของปัญหาที่คุณต้องการความช่วยเหลือจากผมให้แจ่มแจ้งตามลำดับเถอะครับ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks